สวัสดีค่ะสาวๆสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องปวดประจำเดือนนะคะ หรือประจำเดือนมาไม่ปกติมากระปิดกระปอย หรือคุณแม่ที่อยากจะมีน้องเนาะแล้วก็อาจจะมดลูกไม่แข็งแรง วันนี้โบวี่มีราก30สมุนไพรคุณสัมฤทธิ์มาแนะนำค่ะอย่างตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าช่วยเรื่องที่โบวี่บอกมาเมื่อกี้เนาะอย่างโบวี่เองเนี่ยก็เคยมีปัญหาเรื่องปวดประจำเดือน หรือบางทีประจำเดือนมากระปิดกระปอยบางทีช่วงที่เรามีประจำเดือนมาเราอาจจะทานน้ำแข็งหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกมันแสลงต่อตัวเราเนาะแล้ว ตั้งแต่โบวี่มาใช้สมุนไพรตัวนี้นะคะทำให้การประจำเดือนโบวี่เนี่ยคือมาตรงเวลามาปกติแล้วก็ไม่กระปิดกระปอยค่ะและที่สำคัญนะคะพอโบวี่ใช้แล้วโบวี่แนะนำเพื่อนๆ ที่เขาแต่งงานแล้วอยากมีน้องเนาะคือตอนแรกเนี่ย มดลูกไม่แข็งแรงพอแนะนำไปปุ๊บใช้ไปสัก2 เดือนเพื่อนโบวี่เนี่ยเอ้ย น้องคือแบบ ติดอะแล้วเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาแนะนำค่ะตัวนี้มันเป็นสมุนไพรเลย ทานง่ายๆแค่วันละ2เวลานะเช้าแล้วก็และก็เย็นนะคะกินก่อนอาหารครั้งละ2เม็ดมีแคปซูลจะเป็นแบบนี้ กลิ่นสมุนไพรมาก รับรองว่าโอเคแล้วเดี๋ยวใครสนใจโบวี่จะให้ลิงก์ด้านล่างนี้ไว้นะคะฝากกันด้วยกับราก30คุณสัมฤทธิ์ลองไปหาซื้อกันมาดูนะคะวันนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย